เด็กสตูลลายมือสวย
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 เออเด็กสตูลนี่แหละจะลายมือสวย
ใจเย็น เอาอะไรมาสวยก่อน ทุกวันนี้นะผมตรวจงานปวดเศียรเวียนเกล้าไม่รู้คุยกับมนุษย์ต่างดาวหรืออะไรแล้ว
เป็นยังไงล่ะ ของผมนี่มาดูมาดู แค่เขียนให้เสร็จ ไม่น่าเชื่อนะ มาดูหัวก็ไม่มี โยไปเยมาไม่พอ ช่องไฟอะไรต่างๆก็ไม่มีอีกต่างหาก
นั้นเด็กโตมาดูของน้องเนี่ยเด็กเล็กแค่จะให้จับดินสอให้นั่งให้ถูกท่าถูกทางก็ยิ่งกว่าจับปูใส่กระด้ง
เฮ้ยเรื่องคัดลายมือนี่เป็นเรื่องใกล้ตัวมันใกล้ตัวที่จนเรามองข้ามหรือเปล่า
เออ เราจะทนแกะลายมือเด็กไปได้อีกกี่ปี สายตาเนี่ยก็เริ่มแย่นะ ตาลายหมดละทุกวันนี้เนี่ย
อืมจริงจริง
ผมว่าสงสัยจะต้องสอนคัดลายมือกันใหม่นะ
อืมนี่เรามาคิดดูนะ เอาจริงๆ แค่อ่านออกก็พอแล้วไหมล่ะ
อืม
ถามจริงๆ ตอนนี้โลกมันไปไกลแล้ว
อืม
เราใช้แท็บเล็ต เราใช้ iPad เราใช้คอมพิวเตอร์ พิมพ์ออกมาจะให้สวยแค่ไหนก็ได้ ครูเราก็มีการอบรมในเรื่องของการสอนแบบสตรง สเต็มแบบ N อะไร Active Learning เออใช่
Active Learning อ่า
แล้วเราจะมาย้อนยุคกันทำไมล่ะ
เออนะ
เอาเหอะพี่อย่างน้อยๆคัดลายมือก็ช่วยเด็กได้หลายอย่างนะถ้าเนื้อความดีความคิดความอ่านที่จะเขียนเยี่ยมยอดแต่เขียนแล้วอ่านไม่ออกก็ไม่มีคุณค่าสื่อสารไม่ได้
ใช่พี่ยิ่งแบบเด็กประถมนะการคัดลายมือมันช่วยหลายอย่างนะไม่ใช่แค่ว่าเขียนสวยแล้วจบนะมันช่วยเรื่องของวินัยความประณีตในการทำงานยิ่งสมาธินี่สำคัญเลยพี่สร้างนิสัยความเป็นระเบียบนู่นนี่นั่นเยอะแยะหมดเลยแล้วถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนมีแววนะเราก็ปั้นเขาต่อส่งไปแข่งศิลปหัตถกรรมอะไรได้อีกใช้ความแบบกระทรวงศึกษาธิการนี่แหละ
เออ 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 ฟังแล้วนะแม้โลกเราจะไปไกลเลยนะ แต่การคัดลายมือเนี่ย การเขียนให้ถูกต้องสวยงาม ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะ ยิ่งเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยติดโทรศัพท์ไม่ค่อยได้พัฒนากล้ามเนื้อเลย ดูแล้วการคัดลายมือน่าจะช่วยเรื่องกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อตาได้นะ
อืม โอเค โอเค งั้นเรามาลองกันสักตั้งเนาะ เราลองมาฝึกเด็กคัดลายมือแล้วก็เขียนให้สวยงาม ให้ถูกต้องตามหลักระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการอย่างที่ว่า เราลองดูกันสักตั้งนะพวกเรา
อ่ะเอาก็เอาโอเค
โอเค
คุณผู้ฟังคะ อย่างที่ได้รับฟังปัญหาของคุณครูที่คุยกันเรื่องลายมือเด็ก เรามีทางออกให้กับท่านค่ะ ด้วยโครงการเด็กสตูลลายมือสวยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล เด็กสตูลลายมือสวยอาจเป็นคำพูดที่ฟังแล้วชวนสงสัยในครั้งแรก แต่เชื่อค่ะว่าถ้าเราไปทีละก้าวไปด้วยความมุ่งมั่น เด็กๆของเราก็จะได้รับการพัฒนาให้เป็นเด็กที่มีลายมือถูกต้องและสวยงามตามแบบของกระทรวงศึกษาธิการได้แน่นอนค่ะ เพราะการคัดลายมือคือการเขียนตัวอักษรตัวบรรจงให้ถูกต้องสวยงาม อ่านง่าย มีทั้งตัวบรรจงเต็มบรรทัด ครึ่งบรรทัด ซึ่งในครั้งนี้เราได้พูดคุยกับคุณครูหลายท่านที่เป็นนักล่ารางวัลการคัดลายมือ พาเด็กๆไปประลองเวทีต่างๆมากมาย บอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าการคัดลายมือรูปแบบกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งดัดแปลงจากขุนสำริดวรรณการ เพื่อทำเป็นแบบฝึกหัดใช้ในโรงเรียนประถมทั่วประเทศ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นแบบที่ใช้ในการประกวดแข่งขันโดยทั่วไปค่ะ ดังนั้น
ครับผม
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว
ครับผม
เตรียมกายเตรียมใจไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะว่า ก่อนจะคัดลายมือให้สวยและถูกต้องได้นั้น เราจะเริ่มต้นกันอย่างไรผอ.รัชนีทองเงินและทีมงานทุกท่าน ผู้รักในภาษาไทยจะมาเล่าให้เราฟังกันค่ะ
ตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการ กรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ดัดแปลงรูปแบบตัวอักษรของขุนสัมฤทธิ์วรรณการ เพื่อทำเป็นแบบฝึกหัดคัดลายมือ สำหรับใช้กับนักเรียนโรงเรียนประถมศึกษาทั่วประเทศตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ชื่อและนิยามส่วนต่างๆ
ก่อนจะเริ่มคัดลายมือกันนะคะ เรามารู้จักบรรทัดห้าเส้นก่อนนะคะ เส้นแรกอันนี้เราเรียกว่าเส้น เส้นหลักนะคะ ส่วนเส้นล่างเรียกว่าเส้นฐานนะคะ อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ส่วนที่สี่นะคะ เวลาจะเขียนก็จะบอกว่าเริ่มจากตรงไหน หัวอยู่ตรงส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง หรือเริ่มจากเส้นฐาน หรือเริ่มจากเส้นหลักนะคะ
หลักการเขียนเส้นพื้นฐานตัวพยัญชนะไทย หนึ่ง การเขียนเส้นดิ่ง สอง การเขียนเส้นตั้ง สาม การเขียนเส้นทแยงลง สี่ การเขียนเส้นทแยงขึ้น ห้า การเขียนเส้นทแยงขึ้นและเส้นทแยงลงต่อเนื่องกัน หก การเขียนเส้นแนวนอน เจ็ด การเขียนเส้นโค้งคว่ำ แปด การเขียนเส้นโค้งหงาย เก้า การเขียนเส้นวงกลมทวนเข็มนาฬิกา และ สิบ การเขียนเส้นวงกลมตามเข็มนาฬิกา การฝึกเขียนอักษรไทยสามารถจำแนกได้ออกเป็นสามประเภท ดังนี้ หนึ่ง พยัญชนะไทยกลุ่มเขียนง่าย มีแปดตัว ได้แก่ งองู จอจาน วอแหวน รอเรือ ทอธง บอใบไม้ ปอปลา สอฤาษี สอง พยัญชนะไทยกลุ่มปานกลาง มี ยี่สิบเก้า ตัว ได้แก่ กอไก่ ถอถุง พอสำเภา ฝอฝา พอพาน ผอผึ้ง ฟอฟัน ยอยักษ์ ลอจุฬา คอควาย ดอเด็ก ตอเต่า คอคน ศอศาลา ขอไข่ ขอขวด ชอช้าง ซอโซ่ มอม้า นอหนู ฆอระฆัง ฉอฉิ่ง ทอทหาร หอหีบ ทอนางมณโฑ ลอลิง สอเสือ ออ่าง และฮอนกฮูก สาม พยัญชนะไทยกลุ่มเขียนยาก มี เจ็ด ตัว ได้แก่ ยอหญิง ชอเชอ นอเณร ทอผู้เฒ่า ดอชฎา ฐอฐาน ตอปฏัก ตัวอย่างการคัดลายมือ
ส่วนที่หนึ่งโค้งคว่ำนะคะ อยู่ในส่วนที่หนึ่งนะคะ และลากดิ่งลงมาค่ะ นี่คือตัวพยัญชนะกอไก่ ดูใหม่นะคะ เริ่มจากฐานค่ะ เส้นฐาน ลากเส้นตั้งขึ้นไป แล้วก็โค้งเข้าทำปากไก่นะคะ โค้งบน โค้งคว่ำค่ะ ในส่วนที่หนึ่งนะคะ และลากเส้นดิ่งลงมาถึงเส้นฐานค่ะ ตัวขอไข่นะคะ หัวของขอไข่จะเล็กกว่าพยัญชนะปกติแล้ว โค้งขมวดนะคะ มาถึงส่วนที่หนึ่งแล้วดิ่งลงมาถึงเส้นฐาน ลากตรงขึ้นไปค่ะ ยันเส้นหลัก เป็นตัวขอไข่นะคะ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวของขอไข่จะอยู่ในส่วนที่หนึ่ง ขมวดค่ะ ขมวด อยู่ในส่วนที่หนึ่งนะคะ ลากเส้นดิ่งลงมา ถึงฐานแล้วก็ลาก ตั้งขึ้นไป
ตัวอย่างการเขียนสระ ตัวอย่างการเขียนวรรณยุกต์ และตัวอย่างการเขียนตัวเลขไทย วิธีการนั่งเขียนและการจับดินสอ นั่งตัวตรงไม่เกร็งตัว จับดินสอหรือปากกาให้ถูกแบบ ใช้นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ และนิ้วกลางเป็นหลัก จับดินสอประมาณหนึ่งนิ้ว และให้ปลายดินสอเอียงมาทางผู้คัดลายมือ ลากน้ำหนักของเส้นตัวอักษรสม่ำเสมอ ไม่มีเส้นซ้ำซ้อนกัน เขียนตัวอักษรขนาดเท่ากัน ตัวอักษรตรงไม่เอน เขียนตัวอักษรให้จรดเส้นบรรทัดบนและล่าง ในกรณีที่คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนเว้นวรรคตัวอักษร ช่องไฟให้เท่ากัน คัดข้อความถูกต้องและไม่ฉีกคำระหว่างบรรทัด รักษาความสะอาดไม่มีรอยลบ ขูดขีดฆ่า คัดเสร็จทันเวลาหากมีการกำหนดเวลา เขียนลายมือ มีหลัก รู้จักนั่ง ตัวต้องตั้ง ตรงแน่ ถูกแบบอย่าง จับดินสอ ปากกา ถูกท่าทาง สมุดวาง พลางเพ่ง แล้วเล็งแล ค่อยเขียนไป ให้งานตามส่วนสัตว์ ช่องไฟจัด วัดกะ ระยะแน่ สระหรือเครื่องหมาย อย่าย้ายแปล ตั้งใจแน่ มีระเบียบ เรียบร้อยเอย